ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เราจะพาไปดูบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นและกำลังเป็นกระแสเงียบๆในหมู่คนรักรถบ้านและสายหรูหราแบบลับๆนั่นก็คือ 2025 volvo motorhome ใช่แล้วครับ Volvo ที่เรารู้จักกันดีในฐานะแบรนด์รถหรูจากสวีเดน ตอนนี้ได้ก้าวเข้าสู่โลกของรถบ้านอย่างเต็มตัว และสิ่งที่พวกเขาสร้างออกมาก็คือบ้านหรูที่เคลื่อนที่ได้อย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่คุณจะสังเกตได้คือความแตกต่างจากรถบ้านทั่วไป ด้วยโครงสร้างจากแชสซีรถบรรทุก Volvo รุ่นใหญ่มันให้ความรู้สึกแข็งแรงมั่นใจและมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวแบบรถยนต์ยุโรปสมัยใหม่ มาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบและการออกแบบที่คำนึงถึงอากาศพลศาสตร์ ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานได้อย่างน่าประหลาดใจ ที่สำคัญคือมันเงียบมากทั้งในขณะขับและจอดพักด้วยการเก็บเสียงขั้นสูงที่ Volvo ใส่ใจในทุกรายละเอียด เมื่อคุณเปิดประตูด้านข้างเข้ามา โลกอีกใบหนึ่งจะเผยออกให้เห็นภายในรถเต็มไปด้วยความรู้สึกเหมือนห้องสวีทในโรงแรมระดับ 5 ดาว การตกแต่งภายในใช้แนวคิดสแกนดิเนเวียที่เรียบง่ายแต่หรูหรา ด้วยไม้ธรรมชาติโลหะขัดเงาและวัสดุรักโลกที่จัดวางไว้อย่างลงตัว แสงไฟถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดปรับได้ผ่านหน้าจอควบคุมกลางที่จัดการทุกอย่าง ตั้งแต่อุณหภูมิไปจนถึงระบบบันเทิง บริเวณห้องนั่งเล่นมีโซฟาที่สามารถแปลงเป็นเตียง queen size ได้ ส่วนครัวก็ครบครันด้วยเตาไฟฟ้าแบบ induction เตาอบระบบเก็บของซ่อนไว้อย่างแนบเนียน และตู้เย็นแบบฝังที่ดูกลมกลืนไปกับตู้ไม้รอบๆทุกพื้นผิวในรถคือของจริงไม่ใช่พลาสติกราคาถูกทั้งหินธรรมชาติไม้ไผ่หนังแท้ทุกอย่างถูกเลือกสรรมาอย่างตั้งใจ ส่วนห้องน้ำก็เหนือความคาดหมายมีทั้งฝักบัวแบบ rain shower กระจกมีไฟ LED และที่อุ่นผ้าเช็ดตัวเรียกได้ว่าคุณได้ยกสปาส่วนตัวติดตัวไปทุกที่เลยทีเดียว พลังงานทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดไฟฟ้า พร้อมแผงโซล่าบนหลังคาที่ช่วยให้คุณสามารถจอดพักแบบ off-grid ได้นานหลายวันโดยไม่ต้องพึ่งแหล่งจ่ายไฟภายนอก เมื่อถึงเวลาขับขี่คำว่า นุ่มนวลอาจยังไม่พอสำหรับมันระบบกันสะเทือนแบบถุงลมของ Volvo ช่วยให้รถวิ่งนิ่งแม้ในถนนขรุขระ และยังมีระบบช่วยขับแบบกึ่งอัตโนมัติที่ทำให้การเดินทางใกล้ๆเป็นเรื่องสบายเหมือนขับรถ SUV หรู 2025 volvo motorhome อาจไม่ได้มีโฆษณาใหญ่โตแต่ใครที่รู้เรื่องนี้แล้วต่างก็อยากจับจองเป็นเจ้าของ เพราะมันคือความลับที่ดีที่สุดบนถนน และตอนนี้ คุณก็ได้รู้แล้วเช่นกัน